มาคลิปกระแสคลิปดังคลิปเด็ดประจำเที่ยงวันนี้ วันนี้ขอนำเสนอคลิปจากประเทศจีนก็แล้วกันนะครับ แหม ขมวดคลิปของเราก็จะขมวดคลิปรายวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่าในโลก TikTok คราวๆ อันไหนที่มันเป็นกระแสและมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็พยายามนำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้ไปเจอคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปกระแสซึ่งโด่งดังในจีนอย่างมากและได้รับความนิยมนะครับ บอกได้เลยว่าการศึกษาปัจจุบันนะครับ มันต้องวิวัฒน์พัฒนาการไปกับโลกที่หมุนไปกับปัจจุบันนะครับ แหม หลายคนว่าการศึกษาของไทยนะครับ แหม มันก็ควรปรับเปลี่ยนได้แล้ว วันนี้ขอยกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งกรณีนะครับ ประเทศจีนตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนระบบนะครับ การเรียนการสอน วิชาไหนไม่สำคัญ ไม่จำเป็นที่ใช้ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ เขาดีลีทออกเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการเรียนจริงๆ นะครับ คุณไปเรียนเฉพาะทาง เช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างเนาะนะครับ เช่นการฟ้อนการรำนะครับ หรือว่าคณิตศาสตร์บางอย่างที่ไม่จำเป็นต่อในชีวิตประจำวันนะครับ แหม ถ้าคุณอยากเรียนคุณก็ต้องมุ่งสายโดยตรงนะครับ สแควร์ลง square root อะไรนะครับ ชีวิตจริงไม่ได้ใช้นะครับ แต่เพิ่มนะครับวิชาออนไลน์เข้าไปอีกหนึ่งอันนะครับ คือการไลฟ์สดสอนการตั้งกล้องนะครับ การเป็นครีเอเตอร์ตั้งแต่เด็ก การเป็นยูทูบเบอร์นะครับ คือโลกออนไลน์ที่เขาขายของกันได้จริงๆ ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องจบการศึกษาก่อนถึงจะทำงานได้ ตอนเป็นเด็กคุณก็ทำได้นะครับ ขอเพียงแต่ปฏิบัติตามกฎนะครับ อย่างกฎ TikTok นี้ก็คือถ้าหนูเป็นเด็กนะครับ อายุไม่ถึงก็ให้ผู้ใหญ่ไปนั่งอยู่ข้างๆ นะครับ เป็นแบ็กกราวด์ได้นะครับ ณ ตอนนี้ประเทศจีนมีการสอนไลฟ์ สอนตั้งกล้องนะครับ สอนตัดต่อนะครับ ตั้งแต่เด็ก ผมเชื่อนะครับ เด็กสามารถทำงานได้ เพราะว่ารุ่นแก่ๆ 70 80 เขายังทำได้เลยนะครับ คือเอาจริงๆ ระหว่างเด็กยุคใหม่กับเด็ก 70 80 นะครับ คือการรับรู้ในการเรียนรู้นะ ผมว่าเด็ก 70 80 เนี่ยรับรู้และเรียนรู้ได้ยาก เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ สมองมันก็อยู่ในช่วงถดถอยนะครับ เมื่อคนไทยได้เห็นคลิปนี้แล้วจะแสดงความคิดเห็นยังไงนะครับ นี่คือกระแสโซเชียลวันนี้จากประเทศจีนโด่งดังถึงในประเทศไทยนะครับ 78 ความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูด้วยกันเลยนะครับ ความคิดเห็นคนไทยคนที่ 1 ครับ จากคุณมิเกล บอกว่านะครับ เขารับเด็กไทยไหมคะ ถ้าเราไปเรียนนะครับก็มีนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยตอนเนี้ยเขาพยายามสอดแทรกไปนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งต้องเจอหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเปรียบได้ก็เหมือนชุมนุมหรือเปล่าเนาะนะครับ 1 อาทิตย์นะครับ แต่เขาเอาแบบจริงๆ จังๆ นะครับ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่ว่าเรียนไว้แล้วก็ใส่ในกะลาไว้ ไม่ใช่นะครับ แต่เรียนไว้นำมาใช้จริงได้นะครับ เอ้า คนที่ 2 บอกว่า อันนี้นะครับ มุมผมคนเดียวนะครับ แบบจีนก็ดีนะครับ แต่ต้องมีคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ ในภาพในคลิปนะครับ เขาบอกว่าในคลิปนี้เขาบอกว่าเขาเลิกเรียนคณิตศาสตร์นะครับ แต่ผมคิดว่าคณิตศาสตร์มันมีอยู่หลายสาขานะครับ คณิตคิดเร็ว จินตคณิตนะครับ คณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ผมคิดว่าคณิตศาสตร์ขั้นพื้นฐานมันก็ต้องมีนะครับ 1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 อะไรพวกนี้มันต้องมี แต่ว่านะครับมันจะมีจินตคณิตที่คิดไว้ในใจนะครับ สมัยนี้ไม่ต้องจินตคณิต มีเครื่องคิดเลขก็จบ มีมือถือก็จบแล้วแค่นั้นเองนะครับ เครื่องคิดเลขมีในมือถือ จะไปคิดคำนวณแบบอะไรยังไงเหมือนคนลูกคิดอะไรสมัยเมื่อก่อนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าในคลิปบอกว่ายกเลิกวิชาคณิตนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคณิตบางส่วนเนาะนะครับ เพราะว่าคณิตมันมีหลากหลายแขนงหลากหลายสาขานะครับ เอ้า ความคิดเห็นคนต่อไปบอกว่า อยากให้ตั้งพี่ฝนเป็นนายก อ๋อ นะครับ ก็คือคนนำเสนอคลิปนะครับ ความจริงผมก็มีแนวคิดอยู่นะครับว่า ถ้าเราสอนพิเศษนะครับ วิชายูทูบเบอร์หรือว่าวิชาครีเอเตอร์วิชาตัดต่อ ตัดต่อยังไงไม่ให้โดนลิขสิทธิ์ ตัดต่อยังไงนะครับมันก็น่าสนนะครับ เพราะว่าเราไปเรียนเทควันโดอย่างเงี้ยครับ ไปเรียนคณิตเสริมเนี่ยไปเรียนดนตรี ไปเรียนศิลปะ ไปเรียนแบดมินตันเสริม ยังมีเลยนะครับ ถ้าเรามีวิชาแบบเนี้ย ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เอา ต่อไปนะครับบอกว่า แล้ววิชาการเงินก็สอนเหมือนกันอ๋อวิชาการเงินนะครับมันอยู่ที่ ใช้คำว่ารุ่นอายุด้วยเนาะนะครับ ก็ ผมชื่นชมในคลิปนี้ของจีนนะครับ เขากล้าที่จะตัดสินใจและวิวัฒน์พัฒนาการนะครับ เอา วิชาหรือว่าเข้ากับยุคปัจจุบันได้ปัจจุบันทันด่วน อยากให้โรงเรียนไทยเป็นแบบนี้ ความจริงมันก็มีนะครับ แต่มันไม่ได้รับการสนับสนุนแบบต่อเนื่อง เพราะว่าวิธีการคิดของไทยยังมุ่งเน้นให้ลูกเป็นหมอ เป็นครูเป็นพยาบาล หรือว่ารับข้าราชการนะครับ แบบนี้อยู่นะครับแนวความคิดณปัจจุบันนะครับยังเป็นแบบนี้อยู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดว่าไงครับแหมคนยุคเก่ายังคิดแบบนี้ แต่ว่าถ้ามันเป็นคนเจนใหม่แบบนี้นะครับ บอกว่าให้จบมาให้เป็นหมอเป็นครูเนี่ยนะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันถ้าเป็นยุคใหม่นะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับ ก็เห็นด้วยนะครับแหมเราจบมาก็อยากเป็นเจ้านายนะครับ มีธุรกิจของตัวเองมีแบรนด์ของตัวเองแบบเนี้ยนะครับ ไม่ต้องไปรอเงินเดือนแค่หมื่นสองหมื่นแล้วก็โดนโขกสับทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะครับ เอ้าต่อไปนะครับจริงค่ะอยากให้สอนอะไรตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตมากนะครับแม่ผมมีโอกาส ผมก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันนะครับ แม่เปิดสถานที่ติววิชานะครับยูทูบเบอร์ติววิชาครีเอเตอร์แบบนี้นะครับ รับเป็นคอร์สรับเป็นสอนแบบ <laughs> น่าจะ work ในประเทศไทยนะครับ แต่ก็ตอนนี้เอาช่องของเราให้รอดกันก่อนเถอะเอ้าต่อไป ดีสุดก็คือเกษตรละครับ บางมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ มุมมองแต่ละคนก็บอกว่าเกษตรนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า ต้องเป็นนายทุนสิครับ แหม จะไปทำทำไมเกษตรนะครับ คุณทำงานเกษตรมาก็ให้นายทุน บางคนก็บอกว่าเป็นพ่อค้าคนกลาง บางคนก็บอกว่าเป็นเจ้าของสินะครับ อย่างเกษตรกรนะครับ เอาไปขายให้พ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางเอาไปขายให้พนักงาน เจ้าของบริษัทแบบนี้นะครับ มุมมองมันต่างกันนะครับ อยู่ที่บริบทและความสามารถแต่ละคนนะครับ เราชี้นำไม่ได้ว่าอันไหนดีกว่า อันไหนไม่ดีกว่านะครับ แหม เอ้า ต่อไปนะครับ และฉันชอบคณิต <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ ชอบคณิตก็มุ่งไปทางคณิตฟิสิกส์อะไรยังไงก็ได้ อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในอนาคต ในอะไรยังไงก็ได้นะครับ เอาไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวัน อาจจะไปเป็นครูคณิตก็เป็นไปได้ หรือว่าไปเปิดโรงเรียนนะครับ สอนพิเศษจินตคณิตก็เป็นไปได้นะครับ แหม และแต่คนจะเอาไปต่อยอดนะครับ เพียงแต่ว่าใช้อาวุธของแต่ละคนในสมองให้ดีมากที่สุด ให้เฉียบแหลมมากที่สุดก็แล้วกัน เมื่อไหร่โรงเรียนที่ไทยจะเป็นแบบนี้บ้างคะ ความจริงมันมีแล้วนะครับ โรงเรียนเอกชนมีนะครับ แต่มันไม่แพร่หลาย แล้วก็มันไม่โด่งดัง แล้วก็ไม่มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับ ความจริงผมเจอที่โรงเรียนลำพูนเนาะนะครับ มีครับผม แต่นะครับ ไม่ได้รับการเสนอ มันคือแบบเทอมละครั้งนะครับ อย่างคราวที่แล้วผมไปเป็นวิทยากรให้โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่านะครับ ก็คือได้งบมาปีหนึ่งอะ ได้จัดแค่ปีหนึ่งจัดได้สองครั้ง เทอมละครั้งแบบนั้นนะครับ ผมก็ไปวันหนึ่ง ก็ระยะเวลาก็ประมาณ 1 วัน ช่วงเช้าจะเป็นช่วงมัธยมต้น ช่วงบ่ายจะเป็นมัธยมปลาย แสดงว่า ม.1 ถึง ม.3 เนี่ยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็สอนง่ายๆนะ พวกครีเอเตอร์ง่ายๆ ของ CapCut ของ CapCut ตัดต่อลง YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สอนกฎของ TikTok นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่นะครับ เราสอนปีนี้ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดไปนะครับ กฎ TikTok กฎ YouTube เปลี่ยนไปทุกปีนะครับ ฉะนั้นเราไปปีนี้แล้วก็จะไปใช้แอบอ้างถึงปีหน้าเป็นไปไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งเพลงนะครับ เพลงเราใช้เป็นเพลงเสริม หรือว่าเพลงประกอบหัวคลิปวันนี้นะครับ ปีหน้าอาจจะใช้ไม่ได้ อาจจะเป็นเพลงฉายซ้ำฉายซ้อนก็ได้นะครับ ฉะนั้นกฎมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าปลอดภัยสุดๆ เอาแบบนี้ แบบคลิปที่ผมทำเนี่ยนะครับ แหม ไม่ต้องใส่ซาวด์ ไม่ต้องอะไรยังไงเลยนะครับ พูดคุยพบปะสังสรรค์กันแบบฉบับ original นะครับ ถ้าดนตรีนะครับ เราก็เคาะรำทำเพลงเอาเองนะครับ แหม แต่ถ้าเอาเบาๆนะครับ ประมาณ 20 ส่วนร้อยของเดซิเบลนะครับ ก็น่าจะรอดอยู่นะ ตอนนี้ผมใช้เทคนิคในการใช้คลิปประกอบเสริมนะครับ บางคลิปบางนะครับ ผมจะใช้ไม่เกิน 7 วิ 5 วินะครับ 7 วิ 5 วิ อันนี้เป็นภาพเนาะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวิดีโอฉายซ้ำนะครับ ส่วนเป็นเพลงประกอบส่วนมากจะใช้ประกันไม่เกิน 20 เดซิเบล หรือว่าไม่ใช้เลยนะครับ มันจะปลอดภัยมากที่สุด เอ้า ความคิดเห็นต่อไป โอ้โห มันเยอะมาก 78 ความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ บอกว่ายังไงเอ่ย อยากปรึกษาพี่ฝน คลิปนี้มาจากคุณฝนนะครับ ผมก็เลยมานำเสนอนะครับ หลายคนก็มาสอบถามนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆ นะครับ ในโลกครีเอเตอร์นะครับ เราสอบถามผู้รู้ดีกว่าเราไปทดลองทำเองนะครับ อย่างครีเอเตอร์อย่างที่ผมทำเนี่ยนะครับ ถ้าเราทดลองทำเองต้องใช้เวลา 3 เดือน 5 เดือนนะครับ ถ้ามันผิดลิขสิทธิ์หรือว่าผิดอะไรยังไงมา เราต้องเสียเวลาเพิ่มนะครับ ฉะนั้นมันไม่คุ้ม ถามผู้รู้สะดวกปลอดภัยมากกว่านะครับ มา คนต่อไปบอกว่าเราเป็นคนไทยมีหัวใจนะนะครับ อยากทำบ้าง ถึงคิวคนไทยยังคะ ก็ทำได้ครับ ทำก็ทำได้เนาะนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จะตอบรับตอบโจทย์ คือสอนได้นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันต้องตีบวกเพิ่มนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมีค่าอุปกรณ์นะครับ อย่างเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เห็นเด็กประถมเนี่ยนะครับ ไปทำเป็นครีเอเตอร์นะครับ เกี่ยวกับเกษตรกรเกษตรกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีนะครับ ผมก็เลยเอาภาพและเสียงมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ อ่ะ วันนี้ก็เอาคลิปกระแสในประเทศจีนนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงการศึกษาระบบยุคใหม่นะครับ ให้เข้ากับโลกยุคปัจจุบันนะครับของจีน คลิปนี้ผมเห็นและชื่นชมนะครับ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คิดว่ายังไงครับ ต่อไปในอนาคตวิชา AI นะครับ วิชาครีเอเตอร์ หรือว่าวิชายูทูบเบอร์ควรจะมีในสังคมไทยหรือเปล่าครับผม